หก สีที่ควรมีสำหรับช่างมือใหม่สำหรับช่างมือใหม่นะคะ มักจะพบปัญหาในการเลือกเฉดสีสำหรับสักคิ้วหรือสักปาก วันนี้อาจารย์แอมเอาเฉดสีสำเร็จมาให้กับทุกคนนะคะสำหรับสักคิ้วนะคะ เฉดสีที่ควรมีก็คือเฉดสี สาม ระดับเข้มกลางอ่อน โดยสีเข้มอาจารย์แนะนำประมาณ Black Coffee สีกลาง Medium Brown เราควรจะมีสีอ่อนติดไว้ก็คือสี Golden Brown ค่ะ เพราะจริงๆแล้วหากคุณต้องการใช้ง่ายคุณซื้อทุกสีค่ะจบ แต่ถ้าคุณงบจำกัดอาจารย์แนะนำว่าควรมี สาม ระดับเพื่อที่คุณสามารถที่จะผสมสีเพิ่มเติมได้ โดยที่สี Black Coffee นะคะจะเป็นสีน้ำตาลค่อนข้างเข้มสำหรับคุณผู้ชายที่สักคิ้วดูธรรมชาติสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการคิ้วเข้มชัด สีที่สองนะคะสี Medium Brown ค่ะจะเป็นสีที่มีความกลางๆสำหรับคนผิวขาวก็คือสีนี้สีเดียวได้เลย แต่ถ้าลูกค้ามีความผิวเข้มมาหน่อยนะคะ สามารถผสมกับ Black Coffee สีแรกได้ค่ะ สีที่ สาม สีสุดท้ายนะคะ สี Golden Brown อาจารย์จะใช้ในการ ombre รวมไปถึงงานแก้ที่ต้องการปรับสีคิ้วลูกค้าให้สว่างขึ้นค่ะ ต่อมาคือสีสักปาก งานสักปากนะคะ ปัญหาและอุปสรรคเลยคือการแก้สีปากค่ะ เพราะคนไทยส่วนใหญ่มีปัญหาปากค่อนข้างคล้ำค่ะ ดังนั้นในการแก้สีปากคล้ำก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายเลย รวมไปถึงการแก้สีจากลูกค้าที่เคยสักจากร้านอื่นมาแล้วสำหรับสีงานแก้ที่อาจารย์แนะนำนะจะมี สาม เฉดนี้ค่ะ สีแรกก็คือสี Bright Red จะเป็นสีที่ใช้ได้ตลอดสำหรับผิวคนไทยเลยค่ะ สีที่สองนะคะจะเป็นสี Orange ค่ะ จะเป็นสีโทนส้ม ใช้ในการแก้ปัญหาหรือฆ่าเม็ดสีสีปากที่มีความคล้ำมากๆ และสีสุดท้ายนะคะสำหรับมือใหม่ที่คิดไม่ออกว่าจะไปสีแดงหรือสีส้มดีตรงกลางเลยค่ะ คือสี Peach Puff จะเป็นสีออกพีชพีชใช้ได้กับทุกสภาพผิว ดังนั้นใครที่มีปัญหาการผสมสีไม่ต้องผสมให้ยุ่งยากค่ะ อาจารย์เอาสูตรสีสำเร็จมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ กดบันทึกคลิปนี้ไว้ดูซ้ำใช้ในการแก้ปัญหาสีปากและสีคิ้วให้ลูกค้ากันนะคะ